เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
18:08 น.นายกรัฐมนตรีสั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อเท็จจริงคลิปผู้กำกับโจ้เอาถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาจนเสียชีวิตชี้ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตจนถึงที่สุด 18:24 น.รัชดาเผยครม.ทบทวนเราเที่ยวด้วยกันและทัวร์เที่ยวไทยเคาะ 3.5 พันล้านบาทโครงการเสริมความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากพร้อมเห็นชอบเพิ่มทุน 4.18 พันล้านบาทให้ Exim Bank มุ่งช่วยเหลือ SME ขยายตลาดในประเทศ CLMV และตลาดใหม่ 18:36 น.เอกชนจี้รัฐบาลต้องปรับแผนกระจายวัคซีนสู่ภาคการผลิตและต่างจังหวัดให้ทั่วถึงพร้อมเสนอกระตุ้นเข็ม 3 18:40 น.ไทยไม่ทนยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการการกฎหมายขอให้ตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนจากกรณีเหตุการณ์สลายการชุมนุมล่าสุด 18:53 น.ตำรวจเผยผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเหตุเพลิงไหม้ตึก 37 ชั้นย่านวิภาวดีรังสิตเข้าแจ้งความเรียกค่าเสียหายได้ทันทีเบื้องต้นคาดสาเหตุมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup